เริ่มเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอ่ะเริ่มค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยกับสมาคมสนับสนุนคอนเทนต์ซีรีส์วายซีเป็นคอนเทนต์วายในประเทศไทยนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากสมาคมและก็น้องๆนะครับที่เป็น B B Love แล้วก็ Girl Love นะครับที่มาสร้างสีสันนะครับแล้วก็มารวมพลังกันเพื่อจะโปรโมทซีเกมนะครับซึ่งก็ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพวันที่เก้าธันวานะก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเราก็อยากที่จะใช้มหกรรมซีเกมเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือนอกจากเรื่องของการส่งเสริมกีฬาแล้วก็จะแสดงพลังของคนไทยในเรื่องของความรักความสามัคคีนะครับความเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะครับแล้วก็ความเป็นมิตรมิตรภาพนะครับระหว่างประเทศไทยกับประเทศในอาเซียนนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องคนไทยนะครับได้ติดตามนะครับและน้องๆที่เป็น Boy Love Girl Love ทุกคนนะก็จะมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องนะครับในมหกรรมซีเกมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปร่วมกันโปรโมทไปเชียร์ไปให้กำลังใจนักกีฬานะครับต่อจากนี้เราก็จะดำเนินการร่วมกันเป็นทีมเดียวกันเป็นทีมไทยแลนด์นะเพื่อผลักดันนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แล้วก็ให้ทุกคนรู้นะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเราพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีของซีเกมและอาเซียนพาราเกมที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะพี่เจประธานในฐานะของมายังไงคะ
<coughs> ก็ถือว่าเป็นเกียรติของสมาคมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราได้ร่วมกับทางการกีฬานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ที่ผ่านมาเราก็ว่างเว้นไปหลายปีนะครับ
ครับ
ตอนนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแล้วนะครับ ส่วนน้องๆศิลปินทุกคนของทุกค่ายที่มาร่วมกับเราในวันนี้เนี่ยนอกจากการกีฬาที่จะอยู่ในภาคพื้น Southeast Asia แล้วเนี่ยฐานแฟนคลับน้องๆที่มีทั่วโลกเลยเนี่ย การกีฬาของประเทศไทยก็จะกระจายไปถึงทั่วโลกด้วยเช่นกันด้วยนะครับด้วยพลังของน้องๆทุกคนที่ นักแสดงที่มีแฟนคลับนะครับแล้วก็จะขอฝากไปด้วยว่าคนไทยเราด้วยกันอย่าลืมต้อง support คนไทยนะครับไม่ใช่แค่ไม่ไม่ใช่แค่แค่ในประเทศเราอย่างเดียวทั่วไปเลยแต่ว่าของคนไทยเราเนี่ยอยากให้ไปยืนที่ขอบสนามหรือไม่ก็ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะครับมาเชียร์เราผ่านทาง
อืม ไปเชียร์
มีโซเชียลมีเดียได้ทุกทุกอันเลยนะครับขอเป็นกำลังใจให้ นักกีฬาชาวไทยด้วยนะครับ
อ่ะค่ะพี่บอยล่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอบคุณท่านผู้ว่าดรก้องศักดิ์ยอดมณีที่มี vision เห็นว่า Boy Love Girl Love ของเราเนี่ยได้สามารถเป็นตัวแทนที่เผยแพร่ซีเกมไปให้ทั่วโลกได้ คือเราจริงๆต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่สละเวลามา คือการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เราน้องๆยอมสละเวลามาช่วยเป็นเจ้าภาพและเป็นตัวแทนประเทศไทยนี่ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
น่ารักมาก
อ่ะงั้นให้พี่เจเป็นตัวแทนหน่อยฝาก
อ่าเอาเจ็บเจ็บ
ฉันหน่อย
ครับ
ครับ
เจออีกแล้วเหรอครับ ครับ ก็เอ่อพวกเราทั้ง เจ็ด คนรวมถึงน้องบาสที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็น Friends of SEA Games ปีนี้นะครับ ก็เราจะทำหน้าที่นี้ให้เต็มที่นะครับผมก็เอ่อยังไงก็ฝากทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นแฟนกีฬาประเทศไทย แล้วก็แฟนกีฬาชาว Southeast Asia หรือว่าแฟนกีฬาทั่วโลก ใครที่ชื่นชอบกีฬาอยากดูกีฬาก็มาดูซีเกมกันเยอะๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนของซีเกมในปีนี้ด้วยนะครับ ผมก็เอ่อย้ำอีกทีครับเป็นเกียรติมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง
ไม่ไม่อยากยืนใกล้พวกนี้เลย
กันเหรอ
เยี่ยกู
แค่ถ่ายรูปแป๊บนึงพี่เจกลับที่เดิม
ครับผม
พี่โทรขอโทรศัพท์ได้ไหมสีมันแบบ พี่รบกวนซ้อนซ้อน
อืม
ที่ที่ที่สีเข้าข้างในสีมันจะได้ balance ค่ะ
อืม อ๋อ
เอาโอเคโอเคค่ะถ่ายรูปเดี๋ยวพี่เจต้องรีบละ
อืมโอเค อ่า
พี่หลงเข้าอีกครับ